เบอร์ 5
แกเขาบอกเงียบเงียบ แล้วก็เสร็จ15เนี่ยหลวงปู่โต๊ะ
พรุ่งนี้แล้วไม่ใช่เหรอ22
เขาบอกให้เงียบเงียบ
คนคะเดี๋ยวปูจะให้ทุกคนเนี่ยดูโรงเรียนเก่าแล้วนะเราเรียนกันอยู่ที่นี่ตอนสมัยม.ต้นทั้งพี่สาวแล้วก็ทั้งปูเลย เรียนกันที่วัดประดู่ทรงธรรมวัดประดู่ในทรงธรรมในซอยเนี้ยเป็นซอยเพชรเกษม15จะมี2ประดู่นะ เขาเรียกภาษาคนในท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าประดู่ในประดู่นอกประดู่ในก็คือ ในทรงธรรมประดู่นอกก็คือวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะที่เราจะพาทุกคนไปไหว้พระกันในวันนี้ เดี๋ยวผู้พาคุณผู้ชมไปดู บรรยากาศหน้าโรงเรียนปูหน่อยเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน หลังคาตรงไหนคะคุณ อ๋อตอนนั้นไม่มีหลังคาสนามใช่ตอนนี้คือทำใหม่เยอะมากกี่ปีแล้วอ่ะ เนี่ยด้านใน ตรงนู้นก็กำลังจะทำใหม่นี่คือทำใหม่เยอะมากเลยนะคะทุกคน สระบัวเนี้ยเป็นสระบัวแฝกซึ่งตั้งแต่ปูเด็กๆเลยอะที่มา นี่ ไฟมันดับมั้งเนี่ย ตู้ CMC เนี้ยไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยนะคะอันนี้คือตู้ตั้งแต่ ปูเด็กๆจำความได้ก็ตู้นี้เลยแหละเวลามาเสี่ยง CMC เนี่ยในหนึ่งตู้จะมี4ช่อง4เบอร์
กราบสักการะหลวงปู่โต๊ะกันค่ะ
อันนี้คือของที่เราซื้อมาเมื่อวานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถวายสังฆทานแบบว่าที่เราเลือกสินค้ามาเองนะคะ ก็พวก มีนมขนมปัง อะไรพวกนี้ของกินของใช้นะคะ แล้วก็ใบโกนหนวด แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ปลากระป๋องอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทุกคนเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานร่วมกันค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดป๊านะ ก็นี่เลย <laughs> ครบรอบกี่ปีแล้วไปหาป๊าหน่อย ป๊า วันนี้อายุเท่าไหร่ละ บอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆเอาไปแทงหวย
ขึ้น ขึ้น 74 ขึ้น73
ตกลงว่า
เนี่ย
วันนี้คือ73ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเค ไป
73
ทำบุญกันค่ะ
สวแล้ว
ได้รับเงินฟรีแล้วค่ะ
อ้าวเยี่ยมให้เรา700นะ700ไหม
ป้าได้เท่าไหร่
อ้าวสวได้700ตามหลักใช่ไหม
ค่ะ
ตามหลัก ต่ออายุเขาเรียกต่ออายุ ต่ออายุก็คือการปล่อย สัตว์ ปล่อยสัตว์ สัตว์มันต้องดูก่อนนะว่าเราปล่อยแล้วเราได้บุญได้บาป
ใช่ ปล่อยผิดประเภท
ถ้าปล่อย ฮะ
ผิดประเภทแบบเอาสัตว์เล็กไปปล่อยในแม่น้ำแล้วทำให้เขาตายอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้กันมากเลยนะ ปรารถนาคือสิ่งที่โยมต้องทำก่อน เหมือน
ยกไหวเปล่าแขนป้าไม่ดีช่วย
โบช่วยอากงยกลูก
ยกประคองก็ได้ยกประคองประคองหนึ่งสองสามสาม
อากงยกโบช่วยอากงยก
ตัวกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อ่ะป้าอ่ะ
เตรียมตัวกรวดน้ำพระพร ยะ
และด้านเนี้ยจะเป็นคลองนะคะ ทุกคนที่ติดกันเนี่ย ตรงข้ามพอข้ามสะพานไปจะเป็นวัดนวลนรดิศ ข้ามสะพานลอยไปเนี่ย พวกไปอับสรสวรรค์ได้เลย นี่ทำทุกอย่างไว้อย่างดีหมดเลย ลงคลองไปเลย
คลิปนี้ปูก็พาทุกคนมาทำบุญวันเกิดของปะป๊านะคะ ครบรอบ 73 ปี ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
100 กว่าปีแล้วนะ